ฟ้าดีโทพี่น้องไปนะครับด้านในนี่ครับเต็มครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหเยอะจริงๆ
小心扒手，小心扒手。人多的地方，包包尽量背前面，啊，人挤人的地方呢，用稍微。
โอ้โห มาแล้วก็ถ่ายรูปปั๊บครับ สาธุสาธุครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านในนี่คับคั่งครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสาวมวยครับเป็นสาวฝรั่งครับ ตอนนี้เดินแทบไม่ได้ครับพี่น้องคนหลายครับนี่ครับ นี่คือวัดโพธิ์นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติเพิ่นก็หลั่งไหลมาส้มเนาะนี่ครับด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้มาเยอะจริงๆครับ มาเป็นทัวร์เลยครับ เป็นสาวมวยเนาะ ด้านพื้นก็เป็น พี่น้องมุสลิมก็มาครับมาเที่ยววัดไทย สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะเพิ่นก็มาโฮมตัวอยู่ที่เมืองไทยนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยววัดไทยครับ ด้านนี้ก็เป็น พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลนะครับด้านนี้ สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ มีสี่องค์เนาะ พระเจดีย์นี่ครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เบื้องหน้าตาแล้ว ขายคนญี่ปุ่นเนาะ ฟังเสียงพูดนี้ใช่เลยครับ สวยจริงๆด้านนี้ก็เป็น พระวิหาร พระปางนาคปกครับด้านนี้ พระนาคปก พระประจำคนเกิดวันเสาร์ครับพี่น้องพระนาคปกนะครับด้านนี้นี่ครับ โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เป็นฝรั่งพี่น้องนี่ครับ
Es un símbolo de un dios de hindú.
พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็เมิดคำสิเว้าครับ ก็มีแต่ความดีเจอครับ ความสุขเจอสุขใจครับ นี่ครับ ที่เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยววัดไทยนะครับเฮาก็สุขเจอครับพี่น้องนะครับ วันนี้เยอะมากนะครับนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เข้าไปที่พระวิหารพระนอนเนาะ ด้านนี้ก็เป็นฤาษีดัดตนครับเป็นฤาษีดัดตน แต่ด้านนี้เป็นทางไปสิมครับหรือว่าพระอุโบสถครับด้านนี้ครับ ออกมาอีกแล้วครับเป็นฝรั่งครับ วันนี้ฝรั่งเยอะจริงๆครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับวันนี้เต็มไปด้วยฝรั่งครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไป พระอุโบสถนะครับด้านนี้ ด้านทางเข้าก็เป็นสิงห์ครับ เป็นรูปปั้นสิงห์ครับ เป็นรูปปั้นแบบเมืองจีนเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นสิงโตแบบเมืองจีนนะครับสวยงามครับ โอ้โหเยอะจริงๆ โอ้โห เป็นชาวต่างชาติล้วนๆครับพี่น้องนี่ครับลายเพิงนะครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บเนาะ ถ่ายกับพระมหาเจดีย์ศรีราชการนี่ครับ แค่เฮามาอยู่หม้องนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตหลายครับพี่น้องนี่ครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเพิ่นก็ข้ามน้ำข้ามฟ้ามาครับข้ามน้ำข้ามฟ้ามาเที่ยวเมืองไทยครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ น่ามาเที่ยวชมนะครับ
แล้วเราว่าโบสถ์ใหญ่
ด้านนี้ก็เดินเต็มครับ แล้วก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับด้านขวามือนี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นทัวร์เนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับพระวิหารพระนอนครับ ด้านทางเข้าก็เป็นรูปปั้นนะครับ เป็นรูปปั้นอยู่ซ้ายขวาครับ โอ้โหสวยจริงๆ พี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาเห็นแล้วก็บรรยายไม่ถูกนะครับ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ FC ซื้อบอนครับ ขอเพิ่มมาเที่ยวชมเนาะ มากราบไหว้ขอพรครับ วันนี้เต็มไปด้วยชาวต่างชาติจริงๆนะครับ เยอะจริงๆหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยววัดโพธิ์ครับ โอ้โหด่านทางเข้านี่เต็มครับ วันนี้คับคั่งจริงๆ สุขใจสุขใจ เข้ามาแล้วครับ ป๊าบพี่น้องเบิร์ดนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับนี่ครับ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเนาะที่เมืองไทยที่วัดไทยนี่ครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับพี่น้องนี่ครับ ฟ้าตีโท ลานพูนก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีแดงครับ มาแล้วเพิ่นก็มาตีระฆังครับ อ๋ออันนี้ของพี่น้องอันนี้ตีของเนาะเป็นของใหญ่ครับ มาแล้วเพิ่นก็มาตีของใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิร์นะครับ ด้านใต้ต้นมะม่วงนี่เต็มครับ ด้านนี้ก็เป็นหอระฆังครับด้านนี้เป็นหอระฆัง ด้านโน้นก็คือหอพระไตรปิฎกครับ หอพระไตรปิฎกนะครับ แต่ด้านใต้ต้นม่วงนี้พี่น้องเบิร์นะครับ คนหลายเพิงนะครับ อยู่ใต้ต้นมะม่วงนี่ครับ บางคนก็มาบางคนก็เมื่อนะพี่น้อง นี่ครับ บางคนก็มาบางคนก็กลับนะครับ เอาบัดนี้ก็จะขอพาพี่น้อง ขึ้นไปที่พระวิหารนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ ด้านนี้ก็เป็นถุงใส่รองเท้าครับ ด้านนี้ก็มารับถุงใส่รองเท้านี่ มาเจอ FC แมนยูครับใส่เสื้อแมนยู <laughs> โอ้โห ด้านนี้ก็กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องนี่ครับด้านทางเข้านี่ครับ แต่ถ้าคนไทยเข้าฟรีนะครับแต่ถ้าชาวต่างชาติก็เสียเงินนะครับ300 บาทครับ ด้านนี้ก็เป็นมองมากราบไหว้ขอพรครับ มองมาจุดธูปเทียนครับ ด้านนี้ก็เป็นรูปปั้นครับ ป๊าดวันนี้แทบไม่มีคนไทยนะครับวันนี้เป็นชาวต่างชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ หลายเพิงเนาะนี่ครับ อ๋อ วันนี้มีหนูน้อยครับนี่ครับ <laughs> วันนี้มีหนูน้อยเป็นนักเรียนครับ <laughs> ด้านทางขึ้นนี่คับคั่งจริงๆครับพี่น้องครับ วันนี้ จะขึ้นไปได้ไหมเนาะครับพี่น้องเอ้ย คนหลายครับนี่ครับ ด้านในนะครับคนหลายเนาะ ตอนนี้ลังเลครับ วันนี้จะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เบื้องหน้าตาคล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะ โอเคเนาะ ได้มาทั้งทีก็ขอขึ้นไปครับ นี่คือถุงใส่รองเท้านะครับ เต็มครับทางขึ้นครับพี่น้องนี่ครับ ขอตัวแป๊บนะครับขอตัวเอาถุงใส่รองเท้านะครับ แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ต่อไปขอพาพี่น้องขึ้นไปเที่ยวชมนะครับ ไปเที่ยวชมพระนอนเนาะ ห้ามใส่หมวกนะครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยววัดโพ ตอนนี้ก็มี ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ23 ล้านคนครับมาเยอะจริงๆครับ ป๊าด ด้านทางเขานี่เต็มครับ เดินแทบไม่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับด้านหน้านี่ครับ โอ้โห ฟ้าดีโทพี่น้องไปนะครับด้านในนี่ครับเต็มครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหเยอะจริงๆ
小心扒手，小心扒手，人多的地方，包包尽量背前面，啊，人挤人的地方哦，稍微用手围护一下包包，
โอ้โห วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ
不要扒手。
แต่ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ มาแล้วก็ถ่ายรูปปั๊บครับ สาธุสาธุครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านในนี้คับคั่งครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสาวมวยครับเป็นสาวฝรั่งครับ ต้นเสาก็สวยงามเป็นรูปดอกไม้ครับ ด้านบานประตูก็ เป็นภาพวาดเนาะ เป็นภาพเขียนครับ ตอนนี้เดินแทบไม่ได้ครับพี่น้องคนหลายครับนี่ครับ
小心扒手，小心扒手，人多的地方，包包尽量背前面。
ตั้งแต่บ่าวนัดมาเที่ยววัดโพ คิดว่าวันนี้เยอะที่สุดเนาะ โอ้โห เดินแทบไม่ได้เนาะพี่น้องนี่ครับโอ้โห เยอะจริงๆ ตอนนี้ต้องไหลไปนะครับ สาธุสาธุครับ เป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับ พระพุทธไสยาสน์ครับ
Ya me he hecho el techo más alto, un poquito más, me estaba casi dando la llama.
วันนี้วัดแตกของจริงครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้วัดแตกของจริงครับ
Sí, pero da igual. Después te quedarás en el tintero lo de bañarte el capa ya, ¿eh?
ตอนนี้เดินแทบไม่ได้นะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ คับคั่งเลยครับ ตอนนี้ต้องไหลไปครับ
Ahí está bien para la foto, Debe estar. Mira.
Los tres mundos, si quieren.
Esa es la columna, Natalia.
Este Buda aquí está más. Vale, muchas gracias.
เป็นรูปเทวดาเป็นนางฟ้าครับ ลวดลายสวยงามอ่อนช้อยเนาะนี่ครับ ก็มีอายุหลายร้อยปีนะครับ ก็ขอเชิญเด้อครับขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ เพื่อมาทำบุญครับเพื่อมาเที่ยวชมเนาะ ขอเพื่อพาลูกพาหลานพาคุณพ่อคุณแม่มานะครับมาหาทำบุญอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ วัดนี้ก็เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับชั้นเอกครับ เป็นวัดประจำในหลวงร.1เนาะ นี่พี่น้องนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติครับมาถ่ายรูปครับเป็นฝรั่งครับ <laughs> นี่ครับ ทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับเบื้องสีหน้าแววตาของทุกคนเนาะ มาเที่ยววัดไทยมาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่ความสุขนะครับ บางคนก็กำลังเข้ามาครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งพี่น้อยครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ฝรั่งครับ วัดโพธิ์นี่คนมาส่วนมากก็เป็นฝรั่งนะครับ แต่ถ้าคนจีนก็จะไปที่วัดพระแก้วครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องครับ เยอะจริงๆวันนี้ นี่ครับ
Of the UNESCO heritage.
ด้านนี้ก็เป็นฝ่าเท้าครับก็มี รูปมงคล108ครับ รูปมงคล108 Don't touch ห้ามจับ ก็มีรูปเทวดาครับ รูปดอกไม้ หอยสังครับ มีกวางมีหมู ด้านนี้ก็เป็น พญานาคเป็นช้าง เสือ หงส์ไก่นกยูงครับพี่น้องนะครับ มาแล้วเพิ่นก็มาทำบุญเนาะนี่ครับ มาร่วมถวายเงินครับ แต่คนที่ถวายเงินนี้ส่วนมากเป็นคนเอเชียเนาะ นี่ครับ <laughs> สาวน้อยมาทำบุญครับ <laughs> เบิ่งแล้วก็คล้ายสาวจีนเนาะ สาธุสาธุครับ ด้านหน้านี้ก็เต็มพี่น้องนะครับด้านทางออกเลยครับ
เอองามดังไทยมากเลย
ป๊าด ด้านทางเข้าคนก็หลายพี่น้องนี่ครับด้านทางเข้านี่ครับโอ้โห วันนี้มาเยอะจริงๆนะครับคิดว่าเป็นชาวต่างชาติเกือบ 90% นะครับ หลายเพิร์กนะครับ นี่ครับ แต่รอบนี้ฝรั่งมาอย่างเยอะเนาะ โอ้โห ลงมาแล้วคนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะนี่ครับ วันนี้ฝรั่งเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับมาเที่ยววัดโพธิ์เนาะนี่ครับ ด้านทางเข้าก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ถือว่าวัดโพแตกนะครับนี่ครับ ด้านทางเข้าก็คับคั่งครับ ปาติโท Welcome to Thailand เด้อครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ บางคนก็มาบางคนก็เมื่อเนาะนี่ครับ บางคนก็ออกไปครับบางคนก็ออกเข้ามานะครับนี่ครับ คับคั่งจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับ สุดยอดนะพี่น้องเมืองไทยนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ
わ、すごいね、ほら。
อือหือ
ねえ。栗がすごいね。
ป๊าด วันนี้เยอะจริงๆ เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่เนาะ แต่เบื้องหน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ที่ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ เบื้องแล้วก็ขายคนจีนเนาะ ดูแล้วก็คล้ายคนจีนครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเดอร์ที่เข้ามาครับส้มครับถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับวันนี้ก็คือวันศุกร์ที่30 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ เอาพ่อสมิเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย